สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมี สินค้ามาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นกล่อง รุ่นเก่าแล้ว <laughs> ก็คือจะเป็นตัวของเกม Xbox 360 มาครบยกกล่องเลยนะครับก็ แต่ กล่องนี้ก็เก่าได้ใจเลยนะครับผมก็สภาพกล่องก็เย็นหมดแล้วนะครับ นะก็ นี่ครับผม จะเป็นเครื่อง อันนี้นี่น่าจะเป็นกล่องเดิมมันแหละนะครับของเจ้าของที่เขา ใช้อยู่เนาะนี่ครับกล่อง Xbox 360 ตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะครับตัวนี้ยังไม่รู้ข้างใน นะครับตัวนี้ ครบกล่องเลย ทีนี้เดี๋ยวจะมายกออกนะครับว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในเนาะ มีอะไรได้มาบ้างนะครับ กล่องก็ สภาพ ได้ใจเลยนะครับผม นะครับตัวเกมมันยกมา อุ๊บโอ้โห นี่ครับ เครื่องเกม ตีลังกาวางซะละ นะครับเครื่องเกม อุ้ย โทษที เครื่องเกมหนึ่งเครื่อง ตัวนี้มันก็จะมี กล่องซ้อนมาอีก กล่องซ้อนข้างในนะครับ น้อยคนนะจะเก็บกล่องไว้ <laughs> ขนาดเก่ายังเก็บนะ ปกติเดี๋ยวผมทิ้งเกลี้ยงไปแล้วนะฮะ ก็จะมีการชำรุด อยู่บ้างนะเดี๋ยวเอาหลบก่อนค่อยหาของกัน มันไม่ได้สมบูรณ์หรอกครับราคาของพวกมือสองเนี่ย เราไม่ได้ซื้อของดีมานะครับ มาดูว่ามีข้างในอะไร เนี่ยครับผม จะมี จอยเกม มาตัวหนึ่ง มาสองตัวนะ จอยก็โอ้โหสภาพ แตกนะครับผม เยินเลย ตัวนี้ก็หัก เนี่ยตัวนี้ก็หักไป คือต้อง เปลี่ยนพวกนี้นะครับผมถ้าจะใช้นะ แต่ตัวกรอบนี้ไม่มีปัญหาอันนี้ มีขายละ10 บาทนะครับไม่แพง ลบไปนิดหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ แล้วก็ ขออนุญาตนิดหนึ่งนะผมปรับกล้องแป๊บหนึ่งงงอยู่ มี อีกตัวหนึ่งจอยอันนี้ดีขึ้นมาหน่อย แต่ยางเยิงนี่หายไปเลยนะครับ อันนี้ไม่แตกนะ ครับตัวจอยตัวนี้ไม่แตกนะถือว่า ได้อยู่ตัวนี้ถือว่า สภาพสมบูรณ์ กว่านะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มี ชุดหม้อแปลงสายเสียบมาพร้อมเลยนะครับผมโอ้โหอันนี้หักหมดเลยนะครับฝาหน้า มีคู่ <laughs> แต่จะเชื่อยังเก็บไว้อยู่แล้วเนี่ย คู่มือต่างๆนะครับ อันนี้ซื้อจากร้านในไทยแน่นอนเนี่ย ร้านซ่อมร้านเกมแน่นอนเลยเนี่ยเห็นไหมมีใบรับประกัน นะครับผม หมดแล้ว อ่ะหลบก่อน อุ๊ย อุ๊ยแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวมา ดูกันว่า ตัวนี้มีอะไรแถมมาให้ไหม ตัวนี้จะเป็นสายโอ้โห รอยต่อมาหรือเปล่านะครับเนี่ย พันมาเลยทีเดียวนะ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสหรอกสาย AV นะครับ แต่ว่า ก็ใช้ AV ได้3สายก็เสียบได้ เดี๋ยวผมมีอยู่แล้วนะ AV เนี่ย มีเยอะ เอาหลบไปก่อน ผมมาดูหม้อแปลงดีกว่าว่าติดหรือเปล่า ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับตัวนี้เขาคงแปลงมาแล้วแหละให้เสียบไฟบ้านได้เลย อันนี้แหละปัญหาอยู่ตัวนี้นะครับว่าจะติดหรือเปล่า สำคัญอยู่ตัวนี้ครับ นะฮะถือว่าราคา ไม่แพง แต่ร้านเจ้าของไม่ใช่ร้านเขาไม่ได้เป็นร้านก็เป็นคนแบบคนเอามาขายของเก่าทิ้งอะ นี่ก็หักเขาขายเขาก็บอกว่าเปิดไม่ติดเลยนั่นก็เลยคือมันเสียแหละ นะครับแต่ว่าเสียแบบไหนยังไงนี่ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมต้องมาลองเทสดู นะครับงั้นเราจะเอาจอยพวกนี้หลบไปก่อนมัน ต้องไปแก้ไขเยอะเลยนะฮะ หลบไปก่อน ทีนี้เราจะมาดูแค่ตัวเครื่อง ก็ไอตัวนี้นะครับฝาก็แตกไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นอะไรเนี่ยต้องมาดูด้านหลังนะครับ มีช่อง HDMI ด้วย นะฮะมันจะมีช่อง HDMI ด้วยอย่างนี้รุ่นนี้เป็นรุ่น Jasper แน่นอนนะครับนี่ ไม่รู้โมหรือแต่งไอแปลงมาหรือยังนะ ถ้าจะซื้อจากร้านไม่แน่ใจนะว่าแปลงมาหรือว่ามาแบบเดิมๆนะเป็น Jasper นะ เสียบได้ทั้ง HDMI กับ AV สายเมื่อกี้นะครับผม ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ต้องมาดูหม้อแปลงฮะเดี๋ยวเราไปดู หม้อแปลงกันก่อนนะครับว่าเราจะลองเสียบก่อนว่าติดไหมนะครับผม มาครับทีนี้เราจะมาทดสอบ ทีละอย่างกันก่อนนะครับมาเริ่มจากอันดับแรกที่สำคัญเลยก็คือหม้อแปลงนี่แหละ นะครับว่า ติดไหมก่อนนะครับผม เพราะมันเป็นหม้อแปลงแยกออกมาเนาะ แล้วแปลงแล้วด้วยแหละเขาโมจากไฟ 110 น่าจะโบจากไฟ 110 มาเป็น 240 นะครับ ตัวนี้นะคิดว่านะ ลองเสียบดูเลยครับ ตุ้มหรือเปล่า ผมไม่ได้เสียบผ่าน ตัวระเบิดด้วยนะ ไม่ได้เสียบผ่านตัวป้องกันการระเบิดนะฮะ ป้องกันการช็อตนะไม่ได้อันนี้รอยเขาแกะแล้วด้วยนะ จะช็อตไหมเนี่ยจะช็อตก็คือไฟดับนะครับ แต่เมื่อไรบ้านผมเป็นโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์บ้านผมมีระบบ protect อยู่แล้วครับเวลาตัดช็อตตัดปั๊บตัดปั๊บแล้วต่อเลย1 2 3เสียบเลย ตุ้ม ตุ้มไหม ตุ้มจริงๆนะครับ โอ้พระเจ้าจอร์จเขายำมาแล้วนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมฮะ <laughs> โอ้โหลืมดู เนี่ยฮะ หลอดไฟอะไรพวกนี้ไม่มีมาเลยโบโอ้โหงานนี้นะครับ สนุกสนานเลยครับระบบไฟไม่มี เนี่ยรอยแงะแล้วนะครับรอยแงะมาแล้ว อ้าวไม่ต้องไปไกลแล้วกันเนี่ยนะครับ รอยแงะมาเรียบร้อยตรงนี้นะครับแล้วก็ บางทีมันจะมีไฟตรงนี้อยู่นะบอกตรงนี้ครับไฟสีส้มสีอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ รอยหายไปเลย หรือเขาเอาออกไม่น่ามั้ง เอานะมากินไม่ระเบิดลองวัดไฟดูด้วยกันเผื่ออาจจะไฟหลุดหลอดหลุดหายหรือ อะไรยังไงก็ไม่แน่ใจแหละเอาละลองวัดดูแล้วกันนะครับผมเสียบได้เมื่อกี้ไม่เป็นไร เสียบได้เสียบเลย แต่มันไม่มีไฟขึ้นฐานะบอกเราเลยนะ ไม่แน่นะไม่แน่ลองดูแล้วช่างมันเถอะมันไม่ช็อตแล้วใช้ได้แล้วล่ะไฟไม่ระเบิดแล้ว ถ้าระเบิดก็เมื่อกี้ก็เห็นภาพไปแล้วครับ มันจะตุ๊บตับตุ๊บตับแล้ว ไฟบ้านผมอะ ลองวัดไฟดูก่อนมันออกไหม5 โวลต์ก่อนแล้วกันนะ standby ออกเปล่า วัดไฟ standby ออกมาก่อนอุ้ย ไม่แน่ครับอาจจะถ้ามันมีปัญหาเดี๋ยวลองเอาตัวป้องกันมาอีกทีหนึ่ง เสี่ยวเหมือนกันฮะ เงียบ <laughs> อุ้ย ไฟอะไรก็ไม่ออกสักอย่างเลยฮะ งานยาวแล้วครับ ลองเขี่ยดูดีเผื่อไม่โดน นี่ฮะไฟ standby 5 โวลต์ก็ไม่มา หม้อแปลงระเบิดแล้วเนี่ย เอ๊ะแป๊บ เขี่ยไม่ถูกมันก็ไม่รู้เรามองไม่เห็นด้วย ไม่น่าใช่นะ ถ้ามีก็ขึ้นแล้วล่ะ ก่อนนะครับอาจจะเขี่ยไม่ถูกก็ได้ โอ้21 โวลต์เลยทีเดียว <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับ เสียแล้วหม้อแปลงเนี่ย นะ มาไฟมา21โวลต์หมดเลยนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ย มันต้องมี ไฟมาแค่5โวลต์นะครับข้างหนึ่งข้างหนึ่งจะต้องไม่มีไฟนะ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่หมูแล้วครับตัวนี้ไม่หมูแล้วนะครับ ไม่หมูแล้วครับตัวนี้ เรียบร้อยอ่ะ ทีนี้ <laughs> ตัวนี้คาดหวังอะไรล่ะ300จะไม่เป็นไรครับ ไม่แน่อาจจะเสียแค่ power supply แต่อันเนี้ย แตก นะครับตัวนี้แตกแล้ว ตัวนี้ก็โบหมดแล้วนะครับ เอานอนนี้แล้วกันเนาะตั้งมันจะมองยากนะ มุมกล้องเดี๋ยวผมเอาตัว power supply ผมมาเสียบดูแล้วกัน นะครับผมมี power supply เยอะ สำรองมาเยอะ เดี๋ยวหาก่อนนะแป๊บหนึ่ง ครับตัวนี้ หม้อแปลงของผมอันนี้ใช้ได้นะ รุ่นเดียวกัน Jasper เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็แปลงมาแล้วเหมือนกันตัวนี้มันก็ ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับหม้อแปลงแปลงแล้วเหมือนกันนะครับใช้ได้นี่ครับปกติมันจะต้องมีไฟหลอดไฟตรงนี้บอกเราเมื่อกี้มันโบอะไรทุกอย่างโบแสดงว่างัดแงะเละเทะไปแล้วนะครับผม ทีนี้เครื่องก็ไม่แน่ใจแล้วครับแต่ว่าเครื่องเดี๋ยวดูการแกะยัง ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าแต่ว่ามีสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะ เนี่ยฮะสติ๊กเกอร์ไอ้ร้านค้าร้านเกมเขาเนี่ยยังอยู่เลยประกัน จากร้านเขาแปะมานี่แหละครับถ้ายังไงตรงนี้ยังไงก็ ขาดแน่นอนนะ แต่เนี่ยรอยแกะแตกจากร้านเขาแกะแน่นอนครับ พวกนี้มันแกะแล้ว body มันชอบแตกมันเก่าแล้วนะครับผมอันนี้แต่ร้านเนี่ยสติ๊กเกอร์ยังอยู่แสดงว่ายังอุ่นใจอยู่นะลุ้นๆหน่อย ลุ้นๆนิดนึงนะเอานี้หลบก่อนนะ แต่ลองเสียบนี้ให้ดูนะครับว่ามันจะขึ้นแบบไหน ปึ๊บ นี่ครับ มันจะมีไฟบอกเห็นไหมทีนี้ไอ้ตัวนั้นไม่มีวงจรแสดงว่าหม้อแปลงตัวนั้นต้องเก็บไว้เป็นอะไหล่อย่างเดียวเลย นะครับผม ถ้าจะซ่อมก็ได้นะพูดถึงจะลองดูก็จะเอาไว้หัดซ่อม นะครับตัวนี้มีไฟแน่นอนแล้วนะครับตัวนี้นะ ทีนี้จะลองเสียบเข้าตัวนี้ ขยับก่อนมีอะไรคอน <laughs> บาดเสียวซะเหลือเกิน โอ้โหแตกหมดแล้วครับ body ก็ผุหมดแล้วเนาะเนี่ย ถ้าแกะรอบนี้คือเละฮะ รุ่นพวกนี้มันจะ body ผุอย่างนี้นะครับ เก่าแล้วอ่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันมันจะเสียบได้ ถ้าคนละรุ่นจะเสียบไม่ได้นะครับ Jasper อันนี้เป็น Jasper มันก็จะเสียบได้ ทีนี้ อึ๊บ โอ้โหต้องจับเบาๆเลยนะครับเนี่ยกรอบมาแล้ว อึ๊บ เดี๋ยวผมขอตั้งก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับมันมองมุมกล้องไม่ได้ เดี๋ยวค่อยยกให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะจะเห็น เดี๋ยวค่อยยกให้ดูนะเดี๋ยวขอเปิดก่อนแล้วกันว่าติดไหม นะครับว่าเครื่องเป็นยังไงไหมเสียบก่อนเลยครับ1 2 3ปึ๊บ ตอนนี้ฐานะ ยังไม่กดถ้ากดเปิดมันต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะลองกดนะ1 2 3อ้าว ช็อต อ้าวมาเฉยครับ เครื่องไม่เสียครับ นี่ ไฟเขียว หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมเห็นไฟเขียวนะ ผมว่าเครื่องนี้น่าจะแปลง เครื่องนี้น่าจะแปลงนะผมว่านะน่าจะแปลงเล่นแปลงเกมมา โอ้โห กดถาดไม่ออก แต่เครื่องทำงานอยู่นะแต่ทำไมไม่มีไฟวิ่ง ปกติมันจะมีไฟตรงนี้วิ่งตึ๊ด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 ผมว่าเครื่องนี้แปลงมา เดานะ กดไม่ออกด้วย ตอนนี้สนุกแล้วครับ แต่ไฟยังเปิดติดเครื่องทำงานไฟรับ เสียงเนี่ยมันมีเสียง พัดลมทำงานเรียบร้อยแล้วนะทุกอย่างนะครับผม แต่กดเปิดไม่ออก เดี๋ยว ปิดก่อนดูสิ ปุ่มปิดเปิดนี่ก็เละแล้วด้วย เอาหักแตกหมดแล้วครับ ปิดไม่ได้ด้วย body มันแตกแล้วอะฮะ หน้ากากนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวกันนะถอดออกก่อน ส่วนใหญ่อะนะครับ body ส่วนใหญ่เลยนะอันดับแรกที่มันจะชอบแตกก่อนเลยนะไอ้ นี่แหละครับไอ้ตรงหน้ากากไอ้พวกกลุ่มสวิตช์พวกเนี้ยเนี่ยแตกแล้วกดไปกดมาผมกดแตกแล้ว <laughs> ดังนั้นในตัวนี้จริงๆถามว่ามีเปลี่ยนไหมมีขายครับเพราะว่ามันก็200นะ ซื้อเครื่องมาที่300อันนี้แตกแล้วใช่ไหมเนี่ย แกะเอามาดูแกะเอาก่อนแล้วกันฮะตรงนี้ มันจะกดไม่ได้ไม่ใช่อะไรมันเทสไม่ได้ครับต้องแกะมาก่อน โอ้โห กระจุยครับ นี่ฮะ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะแตกนะครับไม่ค่อยจะเหลืออะไรเลย สีมันออกเหลืองมากๆอย่างนี้คือเก่าเขาเรียกว่ากรอบมากๆอันนี้ก็ น่าจะหัก อ๋อที่มันกดไม่ได้ตัวนี้หักครับนี่ นะครับโอเคอันนี้ออกก่อน สนุก นึกว่าจะหมูไม่หมูแล้วนะตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวลบก่อนนะครับ ไม่หมูแล้วนะครับ แยกชิ้นส่วนไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะหลงกัน เยอะฮะตอนนี้วางมาเยอะเนี่ยที่มันกดไม่ออกก็คือตัวนี้มันหักครับ เก็บไว้ก่อน โอเครอยร้านเขาเนี่ยแงะเพื่อที่จะทำการ ซ่อมไปแล้วแหละ จากร้านเข้ามานะครับตอนนี้รอยแกะจากตรงนี้แล้วนะครับผมแล้วก็มีสติ๊กเกอร์แปะด้านหลังมาแสดงว่าเครื่องนี้ผู้ซื้อเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรมัน แต่เพียงจะไปทำหม้อแปลงมัน นะครับ ดังนั้นตัวนี้ไม่รู้ว่าโมมาหรือยัง แล้วเพิ่งซึ่งผิดปกตินิดนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่า เครื่องที่แปลงมาแล้วเนี่ยมันจะมีไฟวิ่งด้วยไหม ปกติตัวนี้ฮะมันจะมีไฟเขียวอยู่ใน4ดวง ถ้าติดนะยิ่งเราไม่ได้เสียบจอ มันจะต้องวิ่งวนอยู่ วนสักพักแล้วขึ้นไฟแดงกระพริบพร้อมกันเลยแต่เนี่ยไม่ได้เสียบจอแต่ไฟแดงไม่ขึ้นด้วย ซึ่งไม่แน่ใจว่าการโมมาแล้วเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือยังไม่โมหรือยังไงไม่รู้นะครับไม่แน่ใจ ดังนั้น เนี่ย body ก็แตกหมดเลยฮะ ต้องซ่อมเยอะเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยว ขอต้องลองเสียบผ่านจอ เอาจอมาลองดูก่อนนะครับผมจะได้รู้เนาะ นะครับเดี๋ยวหาจอก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ดูตอนนี้ผมเอาจอมาแล้วนะครับ ก็อาจจะเกะกะนิดหนึ่งนะวางทดลองเฉยๆเพราะจอนี้ส่วนใหญ่ผมจะวางไว้นอกบ้านข้างนอก ไม่อยู่ในห้องนี้นะครับห้องทำงานไม่ได้อยู่ เดี๋ยวอาจจะหาจอใหม่มาใส่ ไว้เทสนะครับผม ทีนี้ผมเปิดหน้ากากออกก่อนแล้วเนาะเพราะมันเกะกะแล้วเกิดมันหัก แล้วก็อันนี้คงเปิดยังไม่ออก เพราะปุ่มหัก เหมือนกันนะครับผมแล้วผมจะใช้จอยของเขานี่แหละ ที่ตัวที่ไม่หักอะตัวสมบูรณ์ใส่ถ่านเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ เราลองมาเทสดู นี้จอยังไม่มีสัญญาณภาพนะ จะใช้วิธีกดปุ่มเข้าตรงนี้นะครับ ปุ่มมันอยู่นี้นะฮะ เปิดแล้วครับไฟเขียวติดแล้วนะฮะ ดูจอ อ้าว เครื่องติดนะครับเนี่ยพอติดแล้วมันจะหมุนนี้เห็นไหม มีไฟเขียวขึ้นแล้วเอ๊ะตอนแรกผมลองทำไมไม่มีไฟเขียวงงเนี่ย แต่พอเสียบจอมันก็ขึ้นไฟเขียว นี่ครับ มาแล้ว แต่ตอนนี้ผมยังงงอยู่นะ เดี๋ยวขอเอาจอยมาลองถนัดผมไม่ถนัดนะขอโทษนะ <laughs> ผมถนัดมือขวาจับมือซ้ายไม่ถนัดเลยเอา เดี๋ยวถ้าภาพสั่นขออภัยนะครับว่าอันนี้มันตั้งขากล้องยากอะเพราะว่ามันต้องให้ดูเครื่องด้วยไง ขาตั้งกล้องมันเลยอยู่แต่จอยเนี้ย ผมกดนะลองกดยังไม่ได้กดเชื่อมต่อเลย กดเชื่อมต่อก่อน โอเค วิ่งครับแล้วครับ กดปุ่มเชื่อมต่อก็กดปุ่มตรงนี้นะ มันอยู่ในรูนี่นี่เล็กๆเนี่ยหาอะไรแหย่แล้วก็กด มันก็จะวิ่ง ถ้ามันเชื่อมต่อได้มันก็จะ ล็อกนะครับ แล้วกดตรงนี้การเชื่อมต่อทีหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็เข้าโหมดแล้วนะครับ เนี่ยเชื่อมต่อได้แล้ว ผมวางงี้แล้วกันเนาะ ผลักมือเดียวนี้กัน ไม่ต้องดูจอยหรอกดูจอดีกว่า ดูที่จอไปเลยนะครับ เนี่ยครับ มัน เครื่องไม่เสียเนี่ยเล่นได้ นี่ฮะ หมุนได้ทุกเมนูเลย มันมี แผ่นค้างอยู่แผ่น นี่ฮะแผ่นเกมยังอยู่เลย เกมรถแข่ง เนี่ยมันมีแผ่นเกมค้างอยู่ที่นี่ นะครับผมจอยก็ใช้ได้นะคิดว่าจอยใช้ตัวนี้ก็ใช้ได้อีกตัวที่หักเนี่ยน่าจะใช้ได้ นี่ครับกดไม่ออก คือมันต้อง ปุ่มมันหักไง ต้องหาอะไรแย่นะตอนนี้ปุ่มกดมันอยู่ข้างในนี่ครับ ถ้าจะกดเอาแผ่นออกนะ โอเคครับตอนนี้ก็กดออกมาแล้ว กดออกได้ครับ แผ่นไอ้ถาด เครื่องเล่นไม่เสียเครื่องเล่น DVD ไม่เสียนะ นี่ครับมีแผ่นเกมอยู่ มีแผ่นเกมติดมาอันหนึ่ง เป็นโซนอะไรเนี่ย เครื่องนี้น่าจะไม่แน่ใจน่าจะโซนญี่ปุ่นมั้งส่วนใหญ่นะผมว่านะ แต่เกมตัวนี้มันเล่นผ่านกล้องได้ด้วยนะเนี่ยมันสกรีนมาเนี่ย นี่เป็นแผ่นแท้อยู่แล้วครับงั้นเปิดไม่ได้แน่นอน แผ่นแท้ หรือเปล่า <laughs> จริงๆแผ่นแท้ถ้าแผ่นแท้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องมันแปลงหรือยังนะผมต้องเดี๋ยวขอหาข้อมูลก่อน แผ่นแท้มันน่าตรงเนี้ยไอ้ตรง ใสๆเนี่ยมันจะมีการ มีคล้ายๆ โลโก้อะไรด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมมีแผ่นแท้อยู่เดี๋ยวเอาผมแผ่นแท้มาให้ดู อันนี้ผมมีแผ่นแท้อยู่นี่ครับเกมนี้ นะครับ อะไรจำไม่ได้ละรถเพนเน็ตป่ะ นี่ฮะแผ่นแท้มันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับวงในเนี่ย มันจะต้องมีการสกรีนแบบนี้ เนี่ย เห็นไหม Xbox 360เนี่ยตัวนี้เป็นตัวหนังสือแวบๆเนี่ย นี่ฮะแผ่นแท้มันจะต้องเป็นแบบนี้อันนี้ไม่มี เดาว่าเครื่องนี้แปลงแล้ว เดาว่านะเดาว่าเนี่ยฮะมันไม่มี เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยแผ่นก๊อปแน่นอนเลยผมว่านะเดานะ ชัวร์แหละผมว่านะ แต่ว่าเครื่องนี้มันแปลงแล้วแน่นอนเพราะว่า เนี่ยของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับต้องมีตัวนี้เงาๆอย่างนี้ขึ้นมา แวบๆแวบๆเห็นไหม สกรีนคำว่า Xbox ด้านล่างก็เป็นใช่ไหม ดังนั้นตัวนี้แปลงแล้วแหละผมว่านะเพราะว่าอะไรรู้ฮะเพราะว่าตอนเปิดหน้าเมนูมาเนี่ย มันยังไม่เข้าหน้านี้เลย มันจะเข้าอีกหน้าหนึ่งอ่ะซึ่ง น่าจะเป็นการแปลงแล้ว ปกติ นะผมเอาแผ่นออกก่อนแล้วกัน นะครับ เอาแผ่นออกมาก่อน เวลาปิดก็ยากด้วยนะตอนนี้มันต้องมือหาอะไรมาแหย่ตรงนี้รู้ เดี๋ยว ไม่ใช่รูอะมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ใต้นี้ตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวขอปิดดูก่อนแล้วใช้ดูหน้าผมยังไม่ ถนัดเรื่องการแปลงเลยนะกำลังศึกษาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะแปลงแล้วแหละเพราะว่าเมนูมันจะไม่ขึ้นปกติถ้าเครื่องที่ผมมีหลายเครื่องแล้วเนี่ย เวลาถ้าเครื่องไม่แปลงอะไรเลยนะเปิดปุ๊บมันจะเข้าหน้านี้เลยครับเข้าหน้านี้ทันทีเลย ไม่มีบังคับไปหน้าอื่นแบบแต่ตอนเครื่องนี้มันเปิดแล้วมันขึ้นหน้าอื่นก่อน หน้านั้นแสดงว่าต้องแปลงแล้วแหละแผ่นแล้วก็เล่นแผ่นแข่งก๊อปได้ด้วย เครื่องนี้นะครับคิดว่านะเดี๋ยวลองปิดให้ดูก่อน ปิดก่อนนะครับ จริงๆอ่ะควรจะปิดด้วย ตัวรีโมทลืมไป ตัวจอยควรจะปิดเปิดด้วยจอยนะครับ ปกติมันจะปิดเปิดด้วยจอยนะกดตรงนี้ฮะตรงกลางเนี่ย อันนี้มันไม่เชื่อมไปแล้วเห็นไหม ปกติเนี่ยถ้าไม่เชื่อมกันอยู่อ่ะ เนี่ยเปิดแล้ว กดแช่ครับต้องกดแช่นะ ติดแล้วครับ ได้ละ เนี่ยตอนบูตหน้าแรกเนี่ย ที่ผมมันน่าจะแปลง แล้วใช้เวลาบูตนิดหนึ่งด้วยเห็นไหมปกติเนี่ยเครื่องไม่แปลงมันจะบูตเร็วเข้าฟับฟับฟับ เนี่ยมาเข้าหน้าเนี้ย นะครับ เข้าหน้านี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีการแปลงหรือเปล่าปกติของผมเข้ามาไม่เจอหน้านี้เลยนะ อันนี้ต้องบอกตัวก่อนไม่แน่ใจนะคิดว่าใช่หรือจะเป็นหน้าใหม่ก็ไม่แน่ใช่เพราะว่าผมก็มีรุ่นนี้อยู่3ตัว ขายไปแล้วด้วยเหลือตัวหนึ่งอยู่นะครับ เนี่ยมีหน้าโปรไฟล์ แต่หน้านี้หน้าโปรไฟล์ตัวนี้เหมือน ล็อกอินตรงนี้ไว้นะครับ อันนี้คือหน้านี้คือการ create โปรไฟล์ใหม่อันนี้หน้าดาวน์โหลดโปรไฟล์ หน้าดาวน์โหลดใหม่ ดังนั้นผมไม่แน่ใจนะ ต้องออกตัวก่อนนะครับขออภัยด้วยนะครับ ผิดถูกไปแต่เพราะว่ามันสามารถเล่นแผ่นก๊อปได้เนี่ยมันก็น่าจะแปลงแหละเนาะ ทีนี้ มันอยู่หน้านี้พอเราเปิดมามันอยู่หน้า player 2เลยใช่ไหมดังนั้นเราจะต้องเข้าหน้า player 2อย่างเดียวเลยเพราะว่าหน้านี้มันคือการสร้างใหม่ มันจะต้องมีหลายหลายหน้าถ้าเราจะสร้างใหม่ก็คือสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆก็คือตรงกลางอ่ะ ใช่ไหมครับเนี่ย create profile อย่างเงี้ยเช่น คนที่1คนที่2คนที่3ดังนั้นมันมี ทำไมไม่เขียนว่า Memory Unit ก็ 60G มันคือเครื่องแปลงมันต้องมีฮาร์ดดิสก์ด้วย เนี่ยคือปัญหาที่ผมไม่เข้าใจเรื่องการแปลงนะต้องไปศึกษาแป๊บหนึ่ง แต่จะเดาความรู้สึกว่ามันน่าจะแปลงแหละเพราะมันเล่นแผ่นไม่ใช้ได้ดังนั้นเดี๋ยวลองเข้า ตอนเข้ามันให้กด A เลยใช่ไหม กด A เลยคือจะเข้าโปรไฟล์ของชื่อนี้กด A ดูนะ พอเข้ามันเข้าหน้านี้เลยใช่ไหม แล้วมีตรงคนวิ่งหนีไปอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่แน่ใจนะอันนี้ออกตัวก่อนนะผิดก็ขออภัยนะผิดขออภัยนะครับแต่ถ้าดูแผ่นแล้วแผ่นพอดูได้พอดูเป็นอยู่ นะครับแผ่นพอดูเป็นอยู่นะเลยเดาว่าแผ่นเนี้ย น่าจะไม่ใช่แผ่นแท้เนาะ มาเทียบให้ดูใหม่นะ นี่เห็นไหมแผ่นแท้มันจะต้องไม่มีมันจะแผ่นแท้มันจะต้องเป็นแบบนู้น ดังนั้นตัวนี้แล้วดูการสกรีน มันก็ไม่ได้คมชัดไง ใช่ไหมครับดังนั้นคิดว่าเกมนี้แปลง นะครับเดี๋ยวไปหาข้อมูลแต่สรุปว่าก็ เครื่องไม่พังแค่นั้นโอเครอดแล้วนะครับเครื่องไม่พัง <laughs> จะแปลงไม่แปลงก็ไม่ได้สนใจมาแล้วคราวนี้นะครับเครื่องไม่พังแล้วแต่ สุดท้ายเนี่ยว่าจะไม่ถอดก็ต้องได้ถอดเลยดิถ้าจะมาซ่อมตัวนี้ ตัวกด นี้ต้องหาอะไหล่ด้วยนะ อะไหล่เครื่องเก่าเราอย่างผมมีอะไหล่อยู่เพราะว่าเครื่องเก่าที่ body แตกตรงอื่นแตกแต่ตรงนี้มันยังได้อยู่ก็เอามาใส่ได้ครับไม่เป็นไรแต่หน้ากากนี่แตกทุกอันเลยนะหน้ากากนี่ปัญหาใหญ่เลยต้องซื้อใหม่หมดถ้าจะเอา ประกอบเครื่องนี้ให้กลับไปคืนสมบูรณ์อย่างเดิมมันก็ต้องไปซื้อหน้ากากใหม่หน้ากากมีขายอยู่มาสัก200อ่ะ ชุดนี้ผมซื้อมาทั้งหมด300จะซื้อหน้ากาก200แล้วนะครับมันก็อาจจะ ตะหงิดใจนิดหนึ่ง นะครับแต่ถ้า อยากให้สมบูรณ์ก็ต้องซื้อแหละหรือไม่ต้องรออะไรอะไรก็หายากครับอะไรส่วนใหญ่มาก็ไอตัวฝานี่แตกกับเพื่อนทุกอันเลย ยังไงก็ไม่รอดครับยากมากกว่าจะหาเจอสมบูรณ์นี่ยาก นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะถือว่า ตัวอื่นนี่คือหม้อแปลงนี่มันเสียก็คงซ่อมให้ดูไม่ได้หรอกเพราะว่าผมยังซ่อมของผมอยู่ในหม้อแปลงยังค้างอยู่เลยในตัวนึงเนี่ยนี่ นะครับผมกำลังหาวิธีซ่อมอยู่เหมือนกัน นะครับผม ก็เอาไว้ฝึก ส่วน จอยนี่ของเดิมมันนะ ใช้ได้นะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งไหนดูเดี๋ยวก่อนนะ ตัวหนึ่งแตก ตัวหนึ่งตัวนี้แตกผมว่าจอยไม่เสียหรอกตัวนี้แตกก็หาอะไรมาเปลี่ยน นะครับตัวนี้ใช้ได้ อันนี้ไม่ยากอันนี้กรอบ body ตรงนี้เปลี่ยนมีเปลี่ยนอันละ10 บาท เนี่ย body ตัวนี้นะครับมีอันละ10 บาท อันนี้ไม่มีปัญหา นะครับจอย ผมว่าน่าจะใช้ได้ เพียงแต่อันเนี้ย ติดตรงนี้นิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า ซื้อ 300 บาท เอาง่ายแล้วกันนะผมบอกตรงตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย เขาขายก็อยู่มือหนึ่งเขาขายมือสองตอนนี้ก็400แล้วครับ ใน Shopee Lazada ไปดูได้เลย เฉพาะจอยใน400แล้วนะครับผม นะครับผมหม้อแปลง ขายอยู่ตัวนี้ถ้าเป็นไฟบ้านเสียบไฟบ้านได้นี่ขายอยู่1,900ถึง1,000แล้วครับผมนะครับแต่อันนี้มันเสียไปนะอันนี้ของผมนะไม่เกี่ยว เฉพาะตัวนี้ผมก็ได้ทุนคืนแล้ว ก็400ผมซื้อมา3ผมขายอันนี้400ไป ผมก็ได้คืนละ100ที่เหลือคือกำไร เครื่องก็ไม่เสียไปซื้อหน้ากากมาใส่ก็ได้แล้วเครื่องก็สมบูรณ์แล้วเครื่องแปลงมาแล้วด้วยคิดว่านะเดี๋ยว คิดว่าแปลงอันนี้ก็เปลี่ยนตัวนี้ได้ไม่ยากนะครับวิธีการที่จะโมดิฟายกลับคืน นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับถูกผิดก็ขออภัยนะเพราะว่ายังไม่ได้ชำนาญในการแปลงนะกำลังฝึกอยู่ผมซื้ออุปกรณ์ในการ แปลงมาแล้วนะแต่ยังไม่ได้ทำสักทีเลยนะเพราะว่า ยังไม่ว่างเลยนะครับเพราะต้องใช้เวลาอยู่ นะครับผมซื้อมาหมดแล้วที่จะแปลงของรุ่นนี้แหละ นะครับของ Jasper นะครับผมซื้ออุปกรณ์ในการแปลงมาแล้วนะครับ ดังนั้นก็เลยยังไม่เข้าใจเรื่องหน้าเมนูที่โผล่มาตะเกีย ว่าเขาแปลงแบบมาแล้วมันขึ้นหน้าเมนูแบบไหนนะครับเพราะยังไม่ได้ศึกษา 100% โอเคนะครับหวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ได้นะเผื่อใครไปเจอมาก็ลอง ซื้อมาแต่มันก็อย่างที่บอกครับถ้าเจอ โชคดีหน่อยก็คือพวกนี้ไม่เสียก็สบายไป นะครับถ้าเจอเสียนี่ก็เก็บไว้ศึกษาก็ได้ครับเป็นอะไรเนาะ นะครับเป็นอะไรนะครับผม โอเคนะครับหวังว่าพอจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจ เรื่องพวกนี้อยู่นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ยังไงค่อยมาเจอกันใหม่เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ